สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะโมจะมาสอนทำสลามก่อนนะคะ วันนี้โมวันนี้สลามที่โมจะทำนะคะ เป็นสลามสูตรกลีเซอรีนบอแรกซ์ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันเลยเลยกันเนาะค่ะว่ามีอะไรบ้าง วันนี้โมจะใช้เป็นกาวน้ำใสนะคะ ช้อนนะคะ แล้วก็วันนี้โมจะใช้เป็นนี่เลย ทุกทีก็อาจจะใช้เป็นคิเรอิหรือว่าโชกุบุสึนะคะ แต่ครั้งนี้จะใช้เป็นนี่โฟมล้างหน้า ครีมทาผิวค่ะ ที่โมนำมาเนี่ยก็เพราะว่าเวลาที่ใส่ลงไปแล้วพอเราทำเสร็จแล้วใช่ไหม มันก็จะทำให้นิ่มนะคะ แล้วก็กลีเซอรีนบอแรกซ์ค่ะ ที่เราผสมน้ำมาไว้แล้ว หน่อยหนึ่ง
ที่ทำหน้าที่ขับเคลื่อนในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นั่นก็คือสอบตค่ะ วันนี้เราจะมาติดตามผลงานที่คุณร่วมกัน
นี่โมก็จะใส่กากเพชรด้วยนะคะ
นะคะว่าณวันนี้สถานการณ์ต่างๆเป็นอย่างไรพูดคุยกับคุณพานุสุไทยรัฐเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ
กากเพชร แล้วก็วันนี้โมจะใช้เป็นสีส้มแดงค่ะ
สวัสดีค่ะท่านเลขาค่ะ ค่ะ จำได้ว่าเราเคยพูดคุยกันในการเดินหน้าประเทศไทยครั้งหนึ่งถึงแนวทางในการทำงานนะคะ
โอเคค่ะ ถ้าเราพร้อมแล้วมาเริ่มทำกันเลย วันนี้นะคะโมจะใช้กาวประมาณสามช้อนค่ะ
แล้วก็มาถึงตอนนี้ตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมาหลายคนมองว่าบรรยากาศในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ดีกว่าทุกปีพอจะสรุปได้ไหมคะว่าสถานการณ์ต่างๆเป็นยังไงคะ
ก็อยากจะเรียนตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะครับตั้งแต่ที่ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับแน่นอน เริ่มตั้งแต่การที่จะเปลี่ยนโครงสร้างนะครับของการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้เริ่มจากการ
โอเค
นโยบายก็คือ ก็มีอำนาจการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้
โมขอย้ายที่นิดนึงนะคะ
ให้มี
แล้วก็จะใช้กาวประมาณสามช้อนเนาะ
เป็นนะครับและที่สำคัญกว่านั้นก็คือเราไป
หรือเพื่อนๆจะใช้มากกว่าสามช้อนก็ได้เหมือนกันนะคะ
ท่านนะครับท่านรัฐมนตรีเจ้าภาพนะครับเป็นหัวหน้าหลักนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยมันก็แก้ปัญหาจากที่เราเคยรับฟังอยู่บ่อยๆว่ามันส่งไปทางไปทางส่งไปทางนะครับไม่มีเอกภาพวันนี้มีเอกภาพตั้งแต่ปี
โอเคค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดหลังจากคสชเข้ามาและเห็นผลงานอย่างชัดเจนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับนี่มันเป็นที่มาว่าทำไมเนี่ยเหตุการณ์ต่างก็ดีขึ้นนะครับเราสามารถจอง
แล้วเราเดี๋ยวโมจะให้กาวนะคะ มันให้ทั่วตรงวงกลมเล็กนะคะ
ทำยังไง
ค่ะ เมื่อทั่วแล้วนะคะ เราก็จะมาผสมสีกันก่อน เออโมขอบอกนิดนึงนะคะ ว่าสีนี้เนี่ยโมเคยใช้มันแล้ว สีส้มแดงเนี่ยเป็นสีที่ถือว่ามันเลอะง่ายมากนะคะ ฉะนั้นเวลาแกะก็จะต้องระวังนิดนึงอะเนาะ เพื่อนๆก็ด้วยนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้เพื่อนๆก็ต้อง
เหตุการณ์ได้เกิดขึ้น
ระมัดระวังนิดนึง เพราะว่ามันสามารถเลอะได้ง่ายเลยนะสีนี้เนี่ย มันเป็นสีที่เข้มมากเลยนะคะ
ต่างๆในเรื่องนี้
ก็เคยใช้แล้ว
จะสามารถขึ้นมาได้ผมเลยอยากจะเรียนนะครับว่า
สามารถเลอะได้ง่ายแล้วก็เลอะเร็วด้วยนะคะ
ก็ยังส่งผลไปหลายด้านทีเดียวนะครับด้านการศึกษาคุณครูก็มาสอนไม่ตรงเวลานะครับผลการสอบโอเน็ตที่ผ่านมาทุกชั้นปี
โอเคค่ะ แล้วก็จะไม่ใส่ไปเยอะมากนะคะ
ม หก ม สาม ม หก นะครับเพิ่มขึ้นทุกสาระวิชาในเจ็ดของในสาระวิชานะครับ ในเรื่องของ พี่น้องประชาชนในเรื่องของงานอาชีพนะครับเรามีงานอาชีพคนว่างงานลดลงตอนนี้เหลือ
ใส่ยังแกะไม่สุด
สองหมื่นสองแล้วนะครับรายได้ต่อครัวเรือนนะครับวันนี้เราเข้าเกณฑ์สองหมื่นแล้วครับ
น่าจะโอเคแล้วแหละ
และสองหมื่น ของยะลาสองหมื่นสองของปัตตานีสองหมื่นหนึ่งของสอง
โอเค
ที่ว่า
โมจะใส่ไปทีละนิดนะคะเพราะว่าสีนี้เนี่ยเข้มมากเลย
อันนี้เราเห็นได้ชัดเจนว่าตอนนี้ เราขึ้น ในเรื่อง
นี่นะคะ มันก็จะออกอย่างนี้แล้ว
ครับสำหรับบรรยากาศที่
โมถึงบอกว่าเวลาใส่เราก็จะต้องค่อยๆใส่ไปนะคะ
ในวันนี้ ครับสำหรับปีที่ผ่านมาในเรื่อง
เพราะว่า ถ้าเราใส่เยอะเกินเนี่ยสีจะเข้มมาก
ทำงานของกำลังผู้ใหญ่บ้าน ช่วยกันทำให้พื้นที่ปลอดเหตุ
โมจะใส่ไปอีกสักนิดหนึ่งแล้วกันเนาะ
คนปลอดภัยเป็นหูเป็นตาของพี่น้องประชาชนนะครับเวลา พบสิ่งผิดปกติ
โอเคค่ะ ก็เท่านี้แหละ
ให้ไปแจ้งนะครับให้กับเจ้าหน้าที่ทราบทันทีสำหรับการอยู่เวรยามของชลบวันนี้เราเต็มที่ครับสถานการณ์จะดีขึ้นเรื่อยๆ
โอเคค่ะโมก็จะคนให้เข้ากันก่อนแล้วกันเนาะ
ผมมั่นใจครับ
ความมั่นคงที่บอกว่าดีขึ้นไม่ได้ชี้ชัดเฉพาะปัจจัยความมั่นคงแต่ปัจจัยด้านเศรษฐกิจก็เป็นตัวที่ตอบโจทย์ว่าสถานการณ์
ครับปัจจัยด้วยกันนะครับเรื่องของการพัฒนา
โอเคค่ะ เมื่อคนเข้ากันแล้วนะคะ โมก็จะมาใส่
อันนี้เองเนี่ยจากการที่บรรยากาศที่มันดีขึ้นเนี่ยนะครับ
ครีมล้างหน้านะคะ ก็จะใส่ไม่เยอะแล้วก็มีน้อยมากนิ่ง
นักท่องเที่ยวที่ เข้ามา
เลอะเลย
ไม่ว่าจะเป็น
สีนี้เข้มมากเลยโมบอกเลยนะ
ต่างประเทศ
ถ้าเพื่อนๆใช้ก็ต้องระวังกันนิดนึงนะคะ
ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็คือเชียร์มาเลเซียนะครับโดยให้การติดต่อการค้าขาย
โอเคโมก็จะใส่ประมาณนี้เนาะ
ติด
หรือเพื่อนๆจะใส่มากกว่าก็ได้นะคะ
บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราเสียโอกาสไปนะนะในเรื่องของก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยนะครับทำให้นักลงทุนก็ไม่กล้ามาแต่วันนี้
เราขออนุญาตเปลี่ยน
ด้วย ที่
ทีนิดนึง กลัวเพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นนะคะ
สองพันยี่สิบหกเพราะว่าจากการที่ช่วงสามเดือนสุดท้ายเนี่ยนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวโมจะก็จะคนให้ตัวโฟมล้างหน้ากับกาวนะคะ ให้เข้ากันเลยเนาะ
ที่มีนักท่องเที่ยวต่าง
ถ้าเกิดเพื่อนๆใส่เป็น เอ่อ ตัวยาสระผมของโดฟก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเป็นยาสระผมของอันอื่นนี่ อันนี้โมก็ไม่ค่อยมั่นใจนะ แต่ว่าโมใช้ของโดฟไปแล้วก็ลองทำแล้วมันก็ได้นะ
ส่วนสะพานสีทองนี่มันอยู่ที่จังหวัดว่าจะพัฒนาใช้มาเลเซียผมว่า
โอเคค่ะ เมื่อเราใส่เสร็จแล้วนะคะ อุ๊ย ลืม โมลืมใส่กาวพิษเลย
ที่สำคัญผมคิดว่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวใส่เข้าไปเลยเลยกันเนาะ
ในส่วนของรัฐบาลเองเพราะเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับเราก็เปิด พื้นที่ในการท่องเที่ยวมากขึ้นคนก็มีความสนใจมากขึ้นอย่างสินค้าที่ในเขตของอำเภอเบตงจังหวัดยะลานะครับรัฐบาลได้กำหนด
โอเค
ได้
โมก็จะใส่กากาวเลยกันเนาะ
ซึ่งเขารอคอยมาหลายสิบปีนี่คือภาวะเศรษฐกิจที่มันเกิดขึ้นในในพื้นที่ของจังหวัด
บรรยากาศได้เรือของเราปีนี้ดีกว่าทุกปีที่ผ่านมานะคะ
โอเค พอแล้ว
เราไปขายจากโครงการของชายแดนใต้ของสปตค่ะเราไปขายตามหัวเมืองใหญ่หรือแม้แต่ต่างประเทศได้
ค่ะ
แต่ตอนนี้จะสังเกต
ก็จะเดี๋ยวจะคนให้มันเข้ากันแล้วกันเนาะ
ท่องเที่ยวที่บ้านเรา มาจาก แต่ซื้อของที่บ้านเราทำให้เศรษฐกิจ
โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวโมก็จะใส่ครีมลงไปนะคะ ครีมทาผิวเนี่ยของอะไรก็ได้นะ ถ้าเกิดใส่ลงไปแล้วมันจะ เวลานั้นจะนิ่มมากเลยนะ โมเคยลองตอนนั้นสลามโมแข็งเลยแล้วโมก็เลยใส่ครีมทาผิวลงไปนะคะ ก็โอเคเลยอะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
แน่นอนว่าอย่างหนึ่งก็เป็นแนวทางของภาครัฐที่เดินมาอย่างถูกทาง แต่ว่าส่วนที่ของพรรค
เดี๋ยวไปเอาอันใหม่แป๊บนึงใส่จะหมด
ร่วมมือกับภาคประชาชนทีนี้ความร่วมมือกับภาคประชาชนค่ะเป็นยังไงบ้างคะแล้วพวกเขามีความพร้อมในการที่จะพัฒนาในด้านต่างๆ
อย่างคืออย่างนี้ครับว่าความสำเร็จที่มาจากลำดับตั้งแต่ปีห้าสิบเจ็ดตอนปลายนะครับจนถึงปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับเราเห็นได้ชัดเจนว่า ความ
โอเคค่ะ
ที่สองของ
ครีมทาผิวเนี่ยจะเป็นของอะไรก็ได้เหมือนกันนะคะ
นะครับ
โมก็ลองใช้มาได้ ลองใช้แล้วก็ได้หมดเลย
ของ งาน
อยู่ที่ว่าเราจะใส่นะใส่เยอะนะ
ก็มีภาคประชาชน ภาค นะครับองค์กร
เดี๋ยวโมจะใส่ไปอีกนิดนึงแล้วกัน สีมันจะได้อ่อนลงอีกหน่อย
นะครับเราสร้างเครือข่าย คนที่อยู่ในพื้นที่ทั้งหมดมาเราทั้งเราเรา มีอย่างน้อยประมาณสามหมื่นคนแล้วครับ
โอเคพอแล้วแหละ เยอะมากเลย
ในขยายแต่ว่าในจังหวัดครอบครัวเนี่ยนะครับภายในพื้นที่นั้นหลักพิเศษคือสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็คือเขตของจังหวัดสงขลานะครับเรามีประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน ครอบครัวนะครับ
โอเคค่ะ แล้วก็จะมาคนต่อเลยเนาะ
เกิดขึ้นนะครับในจำนวนสามหมื่นคนทำให้เกิดเป็นร้อยละประมาณเจ็ดสิบ
จริงๆเนี่ย ครีมทาผิวไม่ต้องใส่เยอะขนาดโมก็ได้นะ พอดีว่าโมใส่แล้วมันหกนะ มันก็เลยเยอะเกินนะคะ ไม่จำเป็นว่าต้องใส่เยอะหรือใส่ ไม่จำเป็นว่าต้องใส่เยอะ ถ้าเกิดใส่เยอะบางทีก็อาจจะไม่ดีนะคะ แต่เพื่อนๆต้องการหรือชอบก็แล้วแต่ได้เหมือนกันนะคะ มันก็มีสไลม์ตัวหนึ่งที่โมทำจากโดมนะคะ เดี๋ยวเอาไว้จะให้ดูทีหลังแล้วกันเนาะ ใช่ค่ะ แล้วก็จะใส่กลีเซอรีนบอแรกไปเลยนะคะ
สามอย่างนะครับหนึ่งเรื่องของไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและจิตสมาชิกในครอบครัวจะห้าคนเจ็ดคนจะสองคนไหมก็ถือว่าก็ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
โอเคค่ะ
อันที่สองก็คือ
โมก็ใส่ไปแล้วนะคะ
ก็คือ
ก็จะมาคนกัน
นะครับจากก็จะ ดูแลสังคมได้รับกำลังเสริม หรือ ไปอยู่โดยการ แล้วก็ นะครับและอันที่สาม
มันก็เหมือนจะเริ่มเป็นก้อนๆแล้วอะนะ
การสร้างมาตรฐานมีหลายระดับเป็นเรื่องของการยกกฎเกณฑ์ของบ้านเมืองนะครับตลอดจนถึงไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเหตุการณ์ความกบฏนะครับ สามอย่างเนี่ยเพราะฉะนั้นทำให้เกิดการที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมีหน่วยเข้าไปตรวจสอบไปลักลอบนะครับมีสถานีกำลังที่นะครับเพราะฉะนั้นการที่จะได้ภายใต้เกียรติยศต่างๆเนี่ยครับมันก็จะมีการตรวจสอบนะครับแต่วันนี้
โมใส่ลงไปอีกสักนิดนึงแล้วกันนะคะ
พฤศจิกายนในช่วงของการประกอบกิจการนะครับและหลังที่ออกเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมครับวันนี้เนี่ยผมมั่นใจนะครับว่าถ้าเกิดเราทำเนี่ยถ้าเป็นครอบครัวที่ดีเนี่ยเรามี เรียกว่าครอบครัวปฏิวัตินะครับซึ่งเป็นครอบครัวที่ยึดหลักทางศาสนานะครับการตั้งชื่อตัวเรียกว่าครอบครัวปฏิธรรมนะครับก็เป็นเป็นสองสองภาพนี้แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยเชื่อว่าจะมีการของพี่น้องประชาชนอย่างมากเช่นเดียวก็คงมีเครือข่ายทาง
โอ้ยขอโทษค่ะ
ครอบครัวประมาณสามแสนครอบครัวประชาชนประชานะครับ ที่จะเผ่าอำเภอที่จะต้องเร่งรัดที่สุด
จากเนื้อแล้วมันน่าจะไม่ค่อยดีมากเพราะว่าเราใส่ ตัวครีมทาผิวลงไปเยอะนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรก็พอได้ก็โอเคแล้วแหละ
เราก็เลยจากงานจะต้องเป็นนายผู้ใหญ่บ้าน เป็นอาสาเป็นตัว ผม ได้เป็นครอบครัว ทำ เป็นที่ปรึกษาของอบตเป็นที่ปรึกษาของ
มันก็จะติดติดนิดนึงอะเนาะ
แต่ มีตัวแทน แล้วก็ ตัวแทน จิตอาสา แล้วก็สามเป็นจิตอาสา
หนูก็จะค่อยๆนี่ไปเรื่อยๆนะคะ ให้มันเอาออกให้หมดอะ แล้วก็ค่อยหยิบขึ้นมาเลยกันเนาะ โมแนะนำเลยนะคะว่าบางทีเนี่ยอย่าเอาสไลม์ประมาณแบบเนี้ยเนื้อแบบเนี้ยเนื้อที่มันเหมือนจะออกจะเหลวๆอะนะคะ เอาอย่าเอาไปเอาไปวางกับตัวไม้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ชนิดใดก็ตามห้ามเลยนะคะ อย่างโต๊ะไม้ตัวหนึ่งเนี่ยค่ะ ตอนนั้นโมเอาลองเอาไปวางนะคะ มันก็ติดเต็มเลยอะแต่ดีนะว่าเราเอาออกได้นะคะ ผมจะให้ดูนะว่าตัวไหนที่มันติด แต่ตัวไหนที่ไม่ติด โอเคค่ะ มันก็เริ่มจะออกหมดแล้วนะ
ร่วมมือของพี่น้องประชาชนของ ครอบครัวนะครับเพราะงั้นผมมั่นใจว่า
ถ้าเพื่อนๆไม่มีกลีเซอรีนบอแรกนะคะ โมก็แนะนำให้ใช้เป็นเอ่อแป้งเย็นเภสัชหรือว่าแป้งโยคิก็ได้นะคะ แต่เวลาที่เพื่อนๆใส่เนี่ยก็ต้องระวังนิดนึง ถ้าเกิดใส่เยอะเกินหรือใส่ไม่พอดีนะคะ มันก็อาจจะแข็งได้นะ เพราะเมื่อเคยลองทำแล้วมันแข็งอะ ไม่เชิงแข็งหรอกแต่เป็นเนื้อแป้ง ลองจิ้มดูนะคะ
สิ่งที่วันนี้เรา
ไม่ค่อยมีเสียงเลย
คือการใช้ประชารัฐภาครัฐภาคเอกชนและก็ภาคประชาชนนี่จะเป็นบางจุดที่ทำให้สิ่งที่เราบอกว่ามันดูยากเหลือเกินกับการที่จะแก้ปัญหาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
ลองจิ้มเพื่อนๆต้องลองจิ้มดูนะคะ เนื้อแปลกๆมากเลยอะ
ประสบความสำเร็จในที่สุด
ไม่รู้เพราะอะไรนะ
คิดว่าหนึ่งที่เรา
ตัวนี้สงสัยว่าเราอาจจะใส่ครีมเยอะลงไปอะเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูตัวที่โมจะบอกกันเลยเนาะ
การประสานแนวทางการบูรณาการของงานของการของภาคภาครัฐเนี่ยเป็นชัดเจนนะครับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนก็มีมากขึ้นมากขึ้นตามลำดับนะครับรวมถึง
เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะคะ นี่ตัวนี้แหละที่โมจะบอก ไปนะคะ ว่าอย่าเอาไปโดนกับไม้นะคะ ไม่งั้นจะติด
ใต้นะครับไม่ไม่เห็นด้วย
นี้โมทำด้วยโดมนะคะ
องค์ประกอบที่มีผู้เสีย
นิ่มนะคะ แล้วก็จิ้มฟินมากเลย
ว่านั่นคือสาเหตุการครับ
หน้าตาก็เป็นอย่างนี้นะคะ
ได้มาบอกกล่าวกับพี่น้องประชาชนนะคะสิ่งที่เป็นคำตอบที่ชัดเจนที่สุดในสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาค นั่นคือสิ่งที่เราประจักษ์ด้วยตัวเองว่าทุกอย่างในวันนี้เดินหน้าไปได้นะคะ ความมั่นคงเกิดขึ้นได้เศรษฐกิจนะคะ
โอเคค่ะ วันนี้ก็ ลาไปก่อน บ๊ายบาย